เอาละครับสำหรับร้านเติมเกมนะครับผมผมแนะนําเป็น Majestic Shop รับเติมเกมราคาถูกได้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าอยากจะเติมเกม ROX Next Generation นะครับติดต่อไปได้เลยนะครับที่ Facebook Majestic Shop รับเติมเกมราคาถูกนะครับหรือติดต่อที่ไลน์ซีรีส์สามเอ็กเซหนะครับหรือโทรศูน4์7ก้าสได้เลยนะครับ เอาละครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EQ Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ก็จะมาอัดคลิปตีบวกนะครับผมผมจะตีบวกประดับตัวนี้นะครับให้ขึ้นเป็นบวก7นะครับอยากจะได้ให้มันเป็นบวก7สักทีเถอะสักทีเถะนะขอละครับสักทีเถอะอ้มันจะได้จบจบกันไปนะครับผมเดี๋ยวมาเราเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับผมโอ้โหพอคิดถึงตีบวกปุ๊บหน้ากูเริ่มเสียกแลวกูว่ากูลงไปเหลือบวก5แน่นอน วันนี้เราจะตีบวก5กันแล้วกันอะวันนี้คอนเทนต์ของเราคือเราจะตีประดับทองบวก5จากประดับทองบวก6เนี่ยมันไม่ยากมันกดปุ๊บแม่งบวกค่าเลยนะครับอะของที่เตรียมมาก็ไม่ได้เตรียมมาเยอะนะครับไม่ได้เตรียมมาเยอะแยะอะไรมีอันนี้มาทั้งหมด800กว่าอัน819หาร9จะได้ทั้งหมด9 1คูณ7ผมจะต้องซื้อ637อันบาเดียม2นะครับ 637 637ก้อนนะครับโอ้สี่แสนกว่าอ้วกเหมือนกันอ่ะโอเคช่างมันก่อนไปมาหลังจากที่เราครับเอนดิบบรเดียมนะครับมาแล้ว90กว่าอันนะครับผมจะมีหินตีบวกอยู่ที่99จะมีหินตีบวกที่99ชิ้นนะครับน่าจะกดได้ประมาณ4คลิก4คลิกเท่านั้นนะครับซึ่งโอกาสสำเร็จมันจะอยู่ที่ประมาณ 20%นะครับกันแตกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผมมีสูตรของน้องชายมานะครับผมเดี๋ยวเราใช้สูตรน้องในกิวเราไปเมืองอื่นก่อนไปเมืองอื่นก่อนเป็นไงมีทริคมีทริคพอมาเมืองอื่นปุ๊บนะครับให้เรากลับไปที่พอนเทรานะครับกลับไปที่พอนเทรา แล้วก็ปิดคนปิดชื่อคนด้วยปิดชื่อคนปิดชื่อตัวเองปิดชื่อคนอื่นนะครับปิดชื่อตัวเองปิดชื่อคนอื่นปิดคนให้หมดนะครับแล้วก็เดินมาครับเดินมาฮะเดินมาอ้อมอ้อมฝั่งซ้ายอ้อมฝั่งซ้ายอ้าไอ้เทียนนี่มันใครเนี่ย โอ้คนในคนในตีอ้อมฝั่งซ้ายปุ๊บนะครับมาปุ๊บยืนลงจากนกกดพาเาเซียกดเข้าคุยกดรีไฟกดที่ไอเทมแล้วก็ตีบวกไ <Yeah. S 1> อเหียอเกันแตกหายเลยวะก็ไม่กันแตกมันหายบ่อยจังวะอ้อ่ะหลอมกันแตกใหม่นะครับกันแตกหายบ่อยชิปหายเลย การแตกผมหายสําหรับชิ้นนี้นะเว้ยน่าจะประมาณ1ิบรอบแล้วอะ่ะ1ิรอบแล้วนะเว้ยที่มันยังไม่ขึ้นบวก7็แล้วการแตกหายเนี่ยประมาณ1ิบครั้งแล้วนะผมซื้อกันแตกมาหลายรอบมากนะครับไม่มีสูตรไม่มีเฮียอะไรละขอกดไลค์หน่อยครับพเพื่อนๆขอกดไลนนค์ลคนล,ล,ละหนึ่งครั้งขอละครับขอละครับกดไลค์คนเลยหนึ่งครั้งผมว่ามันติดละรอบนี้มันต้องติดละมันมันไม่น่าจะยากขนาดนั้นครับเดี๋ยวผมจะตีตอน สี่ทุ่มยี่สิบหกห้าวินาทีเออตอนนี้สี่ทุ่มยี่สิบห้าห้าสิบวิอีกสิบห้าวิครับเดี๋ยวเราจะมากดตีบวกกันห้าสี่สามสองหนึ่งกดไอ้เหี้ยคุยเอ้ยลงไปบวกข้าอีกแล้วไอ้สันดาเนเอ้ยทำไมมันลงบวกห้าบ่อยจังวะไปบวกสี่ดิไปบวกสามเลย ลวดเดียวลวดเดียวยาวโอ้กูเบือ่อโอ้ยกูจะบ้ากูจะบ้าเอาจริงปะเนี่ยไปจัดไปปวด,ดให้แม่งหมดตัวโอกูจะจะบ้าขึ้นบวกสีให้กูหน่อย หินตีบวกกูยังเหลือขึ้นบวกสี่ให้กูก่อนแค่นั้นแหละแค่นั้นก่อนเดี๋ยวที่เหลือกูจัดการเองเข้าใจปะบวกสี่โอ้ไม่มีแล้วอะหมดแล้วอะกดสี่คลิกลงสี่ครั้งไอ้เหี้ยคุยเอ้ยโอ้กูเบื่อหมดแล้วอะบ้าวันนี้ โอ้โหหุดกิดโวยอยากบวกสีโวยเออเพื่อนเพื่อนพวกไหนเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์แทบยังไ่ฝากกดไลค์หน่อยนะครับผมแล้วก็สปอนเซอร์ของช่องเรานะครับนั่นก็คือ m a j e s t i c s h o p รับเติมเกมราคาถูกนะครับเพื่อนๆอนเผื่อเพื่อนๆอยากจะเติมเกมนะครับให้คิดถึง m a j e s t i c s h o p ได้เลยนะครับเพราะว่า เติมถูกรวดเร็วปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับเติมเกมให้คิดถึง m a t i c Shop ได้เลยนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะใช้ตีบวกอะไรเงี้ยเออมีใครโดเนตโดเนตมาสนับสนุนกูสักสักหน่อยดิสักแพ็คเลยหรอแพ็คหนึ่งก็เยอะไปครับโดเนตแค่แค่แค่นิดๆหน่อยๆก็พอละมั้งอูดโอ้กูจะบ้า เบื่อเกมหัวควยเกมหัวดอไอเกมนายเปรตเกมเวนเกมคอยมึงจเจริญเจริญนนะ่ไอ้เฮี้ยเพอร์เจอร์เราอ่ะคิดไปเองหรือเปล่าเอาเกมผมเด้งวะเกมผมเด้งวะเกมผมเด้งวะทำไมเกมมันเด้งหลุดวะโอ้ เกมหลุดเกมหลุดอาการเป็นยังไงครับเหลือบวกสามจริงครับไอ้เหี้ยเหลือบวกสามไปเลยละกันกดสามคลิกลงไปสามบวกกูจะบ้ามาโอเคบวกสี่ละห้าหกยังยังยังได้อยู่กันแตกหาย หกไอเฮียกันแตกหายอีกแล้วมึงบ้าไหมเนี่ยกูเบื่อมากเลยว่ะการแตกแม่งนี่มันโอกาสแตกสิบเปอร์เซนต์มึงคุ้ยเหอะโอ้โไปหูสามรอบติด <c oughs> การแตกกูหายสามรอบติด นี่วันนี้กูแตะกระแตกกูหายไป5รอบแล้วนะกูกดไปกูกดไป8ครั้การแตกกูหายไป5รอบส่วนรอบที่ไม่หายนี่คือล่วงหมดเลย ใจไม่กล้าพอวะ่ะใจไม่กล้าพอวะ่ะมันไม่ดวงซวยขนาดนั้นหรอกไอ้เหี้ยเอาจริงปะ่ะไปผมว่าเจ็ดมาครับไปพาย่อนครับ จอลุ้นฟังเสียงขอกดไลค์หน่อยได้ไหมครับเพื่อนๆขอกดไลค์หน่อยได้ไหมครับติดหน่อยเถอะติดหน่อยเถอะอย่าลงก็พออย่าหล่นก็พอแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวหล่นนะอย่าหล่นก็พอเพื่อน ยาวนานโอ้ยกูฟังเสียงหัวใจกูฟังเสียงหัวใจกูว่าฟังเสียงหัวใจกูว่าได้ยินเสียงหัวใจกูป่ะเฮียยังตื่นเต้นหอบโมหกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป้าเป้าต่อไปก่อน ป้าต่อไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบวกรองเท้าเป็นบวก7บวกรองเท้าบวก7็เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปหอกบวก6ต่อ <t ost ing noise> หมดอย่างเยอะไอ้เหี้ยอ่าเดี๋ยวเรามาเทสตีพเกันนะครับของผมในตอนนี้นะครับอธิบายของก่อนตอนนี้หอกผมยังบวก5อยู่มีแลนอยากใช้ให้มันบวก6เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเป้าถัดไปนะครับผมรองเท้าเนี่ยผมก็อยากจะให้มันกลายเป็นบวก7 เพื่อจะได้ปลดรีไฟขั้น2นะครับผมตอนนี้ทาลิสนะครับบวก7แล้วนะครับออฟธาตุไฟนะครับการมารินสเปียร์นะครับอันนี้เป็นประดับปูนะครับบวก7แล้วออฟธาตุไฟการมารินสเปียร์เหมือนกันนะครับประดับ80สเต็งนะครับออฟธาตุไฟเหมือนกันการมารินสเปียร์เหมือนเดิมนะครับอาวุธนะครับสเต็งนะครับออฟสเต็งล้วนนะครับใส่การรีควีม2ใบเกรการเดรกหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็หมวกเนี่ยใส่เป็นเบนิมารุ3ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาเทส DPS กันว่า DPS ของตัวผมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับสเตตัสตอนนี้ผมมีสเตตัสรวมอยู่ที่1028พลังโจมตีอยู่ที่2 5 28,559นะครับค่าเพนอยู่ที่3,700นะครับอยู่ที่84%แล้วก็ค่าเพนข้างล่างอยู่ที่7 79%นะครับ79บก84กลายเป็นเอ่อเท่าไหร่วะ80 163นะครับมี164% เพน164เนะครับเจาะแล้วก็ P ดำอยู่ที่90ปรนะครับประมาณนี้นี่คือตัวละครผมที่เป็นอยู่ตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาเทสดาเมจกันรับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับบอสมายานะครับเทสสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับสกิลที่จะใช้นะครับโอเคใช้แค่นี้แหละผมใช้แค่นี้แหละคือจะมีจะมีเพียสนะครับจอยบีสเปียบูมนะครับแล้วก็สไปรอบเพียส ส่วนฝั่งบัฟเนี่ยจะเป็นหลอดออร่าเฮดคัทแล้วก็คอนเซนเทรตนะครับสามบัฟ่ะลุยกันดู่ปเนี่ยครูดาวผมก็จะลดได้ 30, 33 3สิบาวิพอดีนะครับ สก,กิลมันจะได้แบบต่อเนื่องกันมากกว่าเมื่อกี้นะเมื่อกี้มันไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับสี่ล้านแล้วจาก3ล้านเขึ้นเป็นล้านเลยเหรอตีบวกติดอันเดียวเนี่ยนะเกินไปเกินไปไม่น่าถึงนะผมว่าไม่น่าถึงหรือว่าจะถึงวะมีแววว่าจะถึงอยู่เหมือนกันนะเนะี่ย ออา่เดี๋ยวาัไนนี่็ไานไนจนนี้นะไรอ่น่าจะได้ประมาณ4ล้านครับน่าจะได้ประมาณ4ล้านทวนนี่แหละครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็สรุปเรื่องการตีบวกแรกนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปเรื่องการตีบวกชิ้นนี้นะครับชิ้นเนี้ยทีแรกอ่ะทีแรกอ่ะผมเตรียมไว้3ล้านเพชรนะครับ3ล้านเพชรตีบวก ไม่ไม่ติดไม่ติดบวกไม่ติดบวกอ่ไม่ติดบวก7ตั้งใจไว้ว่าจะเข้าเอาเป็นบวก7นะครับแต่ผมจากบวก5นะครับจากชิ้นนี้บวก5นะครับขึ้นไปเป็นบวก6ได้3ล้านเพรแล้วก็จากชิ้นนี้บวก6ขึ้นไปเป็นบวก7ได้จาก3ล้านเพรแรกนะครับอันนี้ขึ้นบวก6อันนี้ขึ้นบวก7 3ล้านเพรแรกแล้วก็หลังจากนั้นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ผมมาตีอีก 2 000, 000 ch, ล้านเพชรวมเป็น5ล้านแล้วนะจากบวก6ยังบวก6เท่าเดิมครับจากบวก6ยังบวก6เท่าเดิมโดนไปอีก2ล้านไม่มีอะไรกระดิกนะครับแล้วก็วันนั้นผมก็เลยหัวร้อนนะครับจัดเพิ่มไปอีกประมาณ2ล้านเพรนะครับมันลงไปบวก4่เออแล้วผมก็เลยจัดอีก2ล้านเพรขึ้นมาบวก6เหมือนเดิมนะครับรวมเป็น7 000, ล้านเพชรวมเป็น7ล้านเพรนะครับแล้วก็วันนี้นะครับที่เราตีกันนะครับผมน่าจะตีไป ประมาณนะครับประมาณควักเพิ่มเนี่ยควักเพิ่มไปอีก70,000 0ควักเพิ่มไปอีก700,000ตอนแรกมีอยู่ร้อยก้อนอีกร้านสามวันนี้ผมควักไปอีก2ล้านรวมๆแล้วนะครับเป็น9ล้านเพชรสาหรับบวก5ขึ้นมาถึงบวก7ผมหมดไป9ล้านเพชรชมพูก,กับชิ้นนี้อาจจะได้บวก7ชิ้นนี้ขึ้นมาแถมแถม,แถมอีกชินน้นนึงนะครับก็ประมาณนี้ถามว่าคุ้มไหมกับ9ล้านเพชร อุ้ยผมตอบยากว่ะมันมันเหมือนเหมือนจะไม่คุ้มอ่ะเพราะมันแพงไปหน่อยครับโดนไป9ล้านเพชรอ่ะที่โดนโคตรเยอะโดนจนแทบแทบจะอ้วกแทบจะอ้วกคือสะเทือนใจมากเหมือนกันครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแนะนําเพื่อนๆแล้วกันถ้าเกิดว่าเราเป็นคนดวงไม่ดีอ่ะตีบวกเนี่ยเอาไว้หลังๆตีบวกเอาไว้หลังๆแล้วกันครับเพราะมันมันเสี่ยงมากมันเสี่ยงแบบโอ้ผมเอาผมเอาจริงๆนะผมเอา9ล้านเพชรไปซื้อกาดออซิลิสได้3ใบแล้วอ่ะ แม่งแบบสบายๆอ่ะออโอซิลิสามใบนี่คือกูตีแรงขึ้นแน่ๆ18%เปอ่ะแต่นี่แม่งแบบโหเฮียเก้าล้านเพรกูได้แค่ตีบวกขึ้นจากบวกห้าเป็นบวกเจ็ดสะเทือนสะเทือนครับบอกได้ว่าสะเทือนถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม,ไม่ไม่อยากตีบวกก็ไปทําอย่างอื่นก่อนก็ได้นะครับไปทําอย่างอื่นก่อนก็ได้เหนื่อยอ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ดีเพขึ้นมาประมาณ10%จาก3ล้าน7กลายเป็น4ล้านท่วน ประมาณ10%จากการตีบวก1คลิกนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชอบยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสตรีมเวลา3-4ทุ่มนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับชื่อช่องว่า EQ Channel เพื่อนๆอยากจะเข้ามาดูก็เข้ามาพูดคุยกับผมได้ตลอดเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับไปละอย่างน้อยก็ตีบวกติด